สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วยเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื่องจากเนื้อหาในช่วงนี้นั้นทุกตอนถือได้เลยว่ากำลังเข้มข้นเราก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่จัวฟานของเราได้สังหารเมิ่งเซียวเฟิงลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนครับผู้ที่ประสบพบเจอกับความชิบหายมากที่สุดก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหนึ่งในแปดจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างเจ้าตำหนักตันเจียยานหวงนั่นเองการที่นายน้อยจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกนั้นได้มาตายภายใต้อาณาเขตของตัวเองมันคือความชิบหายอย่างไม่ต้องสงสัยนางนั้นก็ได้มายังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกเพื่อรายงานให้กับท่านเจ้าขุนเขาได้รับทราบ เจ้าขุนเขาผู้เป็นบิดาของเมิ่งเซียวเฟิงก็ได้ทำการทุบตีในฝั่งของยานหวงไปหลายต่อหลายครั้งเห็นได้ชัดเลยว่าระดับพลังของทั้งสองนั้นต่างกันเป็นอย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนั่นหาได้ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับยานหวงไม่ไม่เพียงแต่ รู้ว่านายน้อยของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มาตายอยู่ในอาณาเขตของตัวเองและไม่สามารถหาคำอธิบายได้น้ำซ้ำทรัพย์สินและสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าชีวิตของลูกของผู้ที่เป็นเจ้าขุนเขานั้นยังได้ถูกลักพาตัวไปชิงเฉิงที่ได้ถูก กลุ่มคนปริศนาพาไปโดยที่ตัวเองในเวลานี้นั้นยังไม่ทราบเลยว่าจะเป็นตายร้ายดีและอยู่ที่ไหนสิ่งนี้นั้นทำให้เจ้าขุนเขาโกรธ ผู้เป็นเจ้าตำหนักตันเจียเป็นอย่างมากและกำลังจะลงมือสังหารยานหวงหนึ่งในแปดจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นั้นเขาจับคอบีบคอในฝั่งของยานหวงด้วยพลังที่มหาศาลกรงเล็บเหล็กนั้นก็แทบที่จะฉีกกระชากและในฝั่งของยานหวงนั้นไอและแทบที่จะไม่สามารถหายใจออกได้อีกต่อไป ท่านเจ้าขุนเขาได้โปรดได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยได้โปรดเถอะ น้อยแน่ไอ้สารเลวนี่ นี่แกแกไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนำซ้ำเจ้ายังทำมันล้มเหลวอีกเจ้าปล่อยให้สิ่งสำคัญขนาดนี้หลุดลอยไปได้ยังไงจ้องมองนางอย่างดุดันนะครับชายคนนั้นกัดฟันจนเสียงดังเกลียด ก็ก็แค่ว่าลูกชายของข้านั้นประสบความประสบอุบัติเหตุในอาณาเขตของเจ้ายังไม่พอการที่ข้านั้นเสียลูกชายไปว่าแย่แล้วแต่ว่าข้านั้นกลับสูญเสียทรัพย์สมบัติที่รอคอยมาเป็นเวลาร้อยปีเจ้านั้นจะสามารถชดเชยกับข้าได้อย่างไรฮึ ยานหวงนั้นตกใจและพูดติดอ่างในทันทีเออเออเออท่านเจ้าขุนเขา ข้าน้อยขอรายงานว่าถึงแม้ชิงเฉิงนั้นจะถูกลักพาตัวและจากไปแล้วแต่อย่างน้อยๆนางนั้นยังไม่ตายหากเรานั้นสามารถนำพาและสามารถพานางกลับมาได้ไม่ใช่เหรอดีกว่าการที่นางนั้นตายแล้วเช่นนั้นเราจะไม่มีวันได้นางกลับคืนมาฮึน้อยแน่อีนางสารริวแกนี่มันช่างตอแหลเหลือเกินตูมและแล้วนะครับ ในฝั่งของเจ้าขุนเขาก็ได้เคลี้ยงในฝั่งของยานหวงไปลงกับพื้นอีกครั้งจากนั้นเขาก็พูดด้วยความโกรธว่าฮึแน่นอน หากชูชิงเฉิงตายเพื่อลูกชายของข้านั้นข้าเองคงจะรู้สึกปิติยินดีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นั้นนางกลับจากไปแล้วหนำซ้ำลูกชายของข้าก็ตายไม่ใช่แค่ชีวิตของลูกชายตัวเองหนำซ้ำทรัพย์สินที่ตัวเอง ทรัพย์สินที่ตัวเองรอเฝ้ารอนั้นก็ได้สูญหายว่างเปล่าตอนนี้นั้นเจ้าคิดว่าข้าควรที่ เจ้าคิดว่าตอนนี้ข้าควรที่จะมีอารมณ์เช่นไรล่ะน้อยแน่แกเข้าใจช่องว่างนี้ไหม ในเวลานี้นะครับในใจของยานหวงนางนั้นรู้สึกว่าตัวเองท้องไส้ปั่นป่วนเป็นอย่างมากนางนั้นไม่กล้าพูดออกไปแต่นางนั้นนึกได้ทันทีว่าดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับวัตถุนิยมตอนนี้นั้นนางก็หวาดหวั่นและไม่กล้าแม้นที่จะพูดอะไรได้แต่โค้งคำนับเพื่อขอชีวิตได้ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยฮึ จงบอกมามันเกิดอะไรขึ้นจงเล่าโดยโดยละเอียดทำไมชิงเฉิงนั้นหายไปได้อย่างไรเล่าเรื่องทั้งหมดมาให้ข้าฟังมิฉะนั้นก็ทิ้งหัวของเจ้าไว้ที่นี่ด้วยคลื่นพลังที่รุนแรงนะครับชายคนนั้นก็ตะโกนเสียงแข็งเมื่อได้ยินเช่นนั้นยางหลวงก็ได้คำนับอีกครั้งและก็ได้รีบอธิบายทุกอย่าง เหตุการณ์เริ่มจากที่นายน้อยเมิ่งเสี่ยวเฟิงนั้นได้เรียกเขาจัวฟานมาเพื่อตักเตือนที่ตำหนักตันเจียทว่าอย่างไรก็ตามจัวฟานนั้นเขาได้ร่วงรู้ความลับบางอย่างและได้ทำการแบล็กเมล และในที่สุดหลังจากที่เขาจัวฟานจากไปเราได้ทราบว่ามีผู้คนส่วนหนึ่งของตำหนักตันเจียนั้นถูกทำให้หมดสติในเวลาถัดมา เราก็ได้รู้ว่าในฝั่งของชิงเฉิงนั้นนางถูกลักพาตัวไป เมื่อรู้เช่นนั้น นายน้อยเมิ่งเสี่ยวเฟิงจึงไม่รอช้าเขารีบไล่ตามคนร้ายด้วยความโกรธทว่าอย่างไรก็ตามใครจะไปคิดเล่าว่านั่นจะเป็นการจากลาครั้งสุดท้ายนายน้อยเขาช่างเป็นคนที่มีพระปรีชาสามารถและเป็นที่รักของผู้คนมันนั้นน่าเสียดายจริงๆร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับในเวลานี้นางก็ตีหน้าเศร้าเล่าความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นางรู้ในวันนั้น เมื่อได้ยินและได้เห็นการกระทำของหยานหวงนะครับในฝั่งของเจ้าขุนเขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่าหยุด หยุดเดี๋ยวนี้อย่าทำเป็นเสแสร้งหยานหวงรีบปกปิดใบหน้าของนางในทันทีนะครับเมื่อโดนขัดจังหวะโดยเจ้าขุนเขา เจ้าขุนเขาพูดขึ้นในทันทีว่าข้ารู้นิสัยใจคอของลูกชายข้าดี เจ้าจะบอกว่าเขาเอาชนะจิตใจผู้คนได้อย่างง่ายดายได้อย่างไรกัน ไร้สาระอย่าได้เสแสร้งอีกต่อไป เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับยานหวงที่เขินอายก็ได้รีบเช็ดน้ำตาและก็ได้ชื่นชมว่าเออท่านเจ้าขุนเขาท่านนี่ช่างปีชาสามารถและหลักแหลมเหลือเกินเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมากมาย <laughs> ราวกับว่าไม่ได้ยินคำเยินยอของยานหวงนะครับชายคนนี้เพียงแต่คิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรอบคอบเขานั้นจึงได้พูดขึ้นในทันทีว่า เจ้าหมายความว่าทั้งหมดนี้นั้นเกิดขึ้นก่อนและหลังจากที่จั่วฟานมาที่นี่หรือไม่ แล้วเช่นนั้นเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกเขา หรือเปล่า ไม่แน่นอนหยานหวงรีบตอบโดยไม่คิดนะครับนางนั้นยิ้มและส่ายหัว อาวุโสนะครับเจ้าคุณเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากทำไม ถึงมั่นใจนักล่ะ หยานหวงก็ไม่รอช้านะครับตอบกลับมาในทันทีว่าเรียนท่านเจ้าขุนเขาจัวฟานนั้นเขาเป็นเพียงแค่มือขวาของจักรพรรดิปีศาจแน่นอนในส่วนของพลัง ในการ วางแผนและ ในการวางกลยุทธ์ศึกนั้นเป็นอะไรที่หาตัวจับได้ยากทว่าอย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงความแข็งแกร่งและระดับพลังการบ่มเพาะนั้นเขาไม่ต่างอะไรจากมดตัวตุ่น เขานั้นอยู่นี่เขานั้นอยู่ในแค่ขั้นกระดูกเหล็กมันไม่ใช่เรื่องใหญ่และแน่นอน ถึงแม้ว่าเขานั้นจะ ไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในขั้นสูง รวมไปถึงผู้ที่มีความสามารถในด้านพลังแต่ก็พอมี การปกป้องจากกลุ่มคนรอบๆตัวท้ายสุดแล้วไม่เช่นนั้นเขาคงถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆนานแล้ว ต่อหน้าของนายน้อยเมิ่งเสี่ยวเฟิงเขานั้นอยู่ในขั้นนักบุญแล้วการตายครั้งนี้ของเขาจะเกี่ยวข้องกับมดตัวตุ่นอย่างจัวฟานได้อย่างไรท่านลองคิดดูสิเอ๋แล้วคนรอบตัวเขาล่ะ ในเจ้าคุณเขายังคงถามต่อไปหลังจากคุณคิดอยู่คู่หนึ่งยานหวงก็ส่ายหัวและพูดต่อในทันทีว่าเรียนท่านเจ้าขุนเขาข้านั้นได้สืบเสาะและหาข้อมูลมาแล้วว่าในฝั่งของตระกูลหลัวทั้งหมดนั้นได้เข้าไปอยู่ภายใต้อาณัติของจักรพรรดิปีศาจแล้วจะมีผู้แข็งแกร่งในหมู่พวกเขาได้อย่างไรกัน ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาทั้งหมดนั้นอยู่ภายใต้จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงอย่างไรก็ตามผู้ที่สามารถลักพาตัวชิงเฉิงนั้นรวดเร็วปานสายฟ้าแลบบอกได้เลยว่าเมื่อเซียนกูน้องสาวของข้านั้นไม่มีโอกาสแม้แต่จะตอบโต้ซึ่งถูกอีกฝ่ายยับยั้งและทำให้หมดสติได้อย่างง่ายดายความแข็งแกร่งนี้นั้นเห็นได้ชัดเลยว่าจะ ต้องไม่อยู่ภายใต้ระดับของเหล่าจักรพรรดิทั้งแปดแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์แน่นอนและ และอะไรว่ามายิ่งไปกว่านั้นตอนที่ข้าอยู่ในอาณาเขตของตำหนักตันเจียนั้นข้าได้เห็นว่านายน้อยเมิ่งเสี่ยวเฟิงนั้น เขาเขาในตอนที่ตามหานั้นเขาได้ปลดปล่อยร่างอวตารของตัวเองออกมาทว่าอย่างไรก็ตามหลังจากที่ข้าไปถึงยังสถานที่นั้น ในที่สุด ร่างกายก็หายไปอย่างสิ้นเชิงนี่แสดงให้เห็นว่าผู้ใดก็ตามที่ต่อสู้และทำสงครามกับนายน้อยนายน้อยนั้นเขาใช้เวลาเพียงแค่ชั่วครู่หนึ่งในชั่วพริบตาเขาสามารถจัดการกับนายน้อยผู้เป็นนักบุญ คนที่จะสามารถจัดการนักบุญเมธีจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ได้ในทันทีนั้นมันจะต้องเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าผู้ที่เป็นจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งแปดอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับมันก็สมเหตุสมผลเจ้าขุนเขาผู้ยิ่งใหญ่ก็พยักหน้า ใช่สิ่งที่เจ้าพูดมามันก็มีเหตุผลและวิเคราะห์ได้ดีแล้วใครล่ะใครจะเป็นคนทำผู้ที่สะ ผู้ที่จะสามารถฆ่าเฟิงเอ๋อลูกของข้าได้ภายในเสี้ยววินาทีอย่างน้อยที่สุดปรมาจารย์ผู้นั้นจะต้องอยู่ในขั้นกลางของนักบุญหรือหรือว่า จุดจุดจุดในฝั่งของหยานหวงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงนะครับเอ๋ท่านเจ้าขุนเขาหรือว่าท่านท่านหมายถึง มีพลังอีกหนึ่ง มีพลังอีกหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ตระกูลของตระกูลมังกรนักบุญที่อยู่ในขั้น ตระกูลมังกรผู้ที่อยู่ในขั้นนักบุญดวงตารีลงเล็กน้อยนะครับในฝั่งของเจ้าขุนเขาบ่นพึมพำมันก็จริงเพียงแต่ว่าในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นพวกเขาหลีกเลี่ยงนะครับที่จะสร้าง ปัญหาและเป็นศัตรูกับในฝั่งของตระกูลมังกรมาเป็นเวลาหลายร้อยปีพวกเขานั้นมักจะ ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งถึงแม้ว่าจะมีความคับข้องใจและความแค้นในอดีตพวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งพวกเขาไม่อยากต่อสู้กับในฝั่งของตระกูลมังกรเลยนี่นั้นแสดงให้เห็นว่าตระกูลมังกรเองก็เป็นที่น่าหวาดหวั่นต่อหน้าของภูเขาศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหนเช่นนั้นแล้วพวกเขาจะหาเรื่องต่อสู้กับลูกชายของเขาได้อย่างไร พวกเราที่ไม่ได้กระทบกระทั่งกันมาเป็นเวลานานแล้วพวกเขานั้นจะมีเหตุผลใดที่ต้องมาสังหารลูกชายของข้ากันล่ะ ในเวลานี้นะครับในฝั่งของยานหวงและเจ้าตับในฝั่งของยานหวงและเจ้าคุณเขาก็คุ้นคิดถึงความเป็นไปได้ของผู้ที่เล่นงานเมืองเซียวเฟิงซึ่งเขานั้นเป็นถึงผู้ที่อยู่ในขั้นนักบุญ เมื่อปัดตกในฝั่งของตระกูลมังกรไปพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงบางสิ่งบางอย่างทว่า มันนั้นคงจะเป็นไปได้ยากในฝั่งของยานหวงนั้นจึงพูดขึ้นในทันทีว่าเออถึงแม้ว่าเช่นนั้นเราก็ไม่ควรที่จะตัดตระกูลมังกรออกนะบางทีแล้วนายน้อย เมืองเสี่ยวเฟิงนั้นอาจจะหยิ่งยโสและเผลอไปยั่วยุในฝั่งของตระกูลมังกรเข้าก็เป็นได้ไม่ไม่มีทาง ไม่ทันให้ในฝั่งของหยานหวงพูดจบนะครับเจ้าขุนเขาก็พูดสวนแทรกขึ้นมาในทันทีว่าไม่มีทางเด็ดขาดข้านั้นเตือนเขาเสมอว่าอย่ายุ่งกับสัตว์ร้ายพวกนั้นอย่ายุ่งกับตระกูลมังกร ได้ยินเช่นนี้นะครับยานหวงก็ได้แต่จ้องมองนะครับและครุ่นคิดและรู้สึกว่าแล้วมันจะเป็นผู้ใดหากไม่ใช่ตระกูลมังกรแล้วจะเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์หรือนักบุญคนอื่นๆที่มาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกอื่นเป็นไปได้หรือไม่ บางทีในฝั่งของความลับเรื่องของชูชิงเฉิงนั้นอาจจะมีบางคนล่วงรู้ เป็นเหตุและผลทำให้ชิงเฉิงจึงถูกลักพาตัวไปจาก ตำหนักตันเจียโดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกอื่นๆทันทีที่ในฝั่งของนางพูดเช่นนี้นะครับทั้งสองก็จ้องมองหน้ากันและกันจากนั้นก็พยักหน้าปัจจุบันนั้นความเป็นไปได้สูงสุดถึงแม้ว่าจะเป็นจัวฟานถึงแม้จัวฟานของเรานั้นจะมีแรงจูงใจและดูน่าสงสัยมากที่สุดที่จะลักพาตัวแต่ท้ายสุดแล้ว ในฝั่งของคนทั้งสองก็ไม่สามารถที่จะ ให้ความสำคัญหรือว่าสนใจจัวฟานได้เลยเพราะว่าจัวฟานของเรามันอ่อนแอเป็นคนที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็กแค่นั้นจึงถูกปัดตกไปอย่างง่ายดายและแน่นอนดูเหมือนว่าสิ่งจากนี้นั้นจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นด้วยเราผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่ทรงพลังใครล่ะจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงพวกเขาเชื่อเหลือเกินว่าเมืองเซียวเฟิงนั้น กับการตายของเขานั้นจะต้องข้องเกี่ยวกับการถูกจองจำของชูชิงเฉิงอย่างแน่นอนอีกฝ่ายนั้นอาจจะถูกค้นอีกฝ่ายนั้นอาจจะ ไปช่วยชูชิงเฉิงและได้ถูกพบกับในฝั่งเมืองเซียวเฟิง จึงได้ทำการต่อสู้กันและแน่นอนเมืองเซียวเฟิงนั้นจึงได้ถูกจัดการในพริบตาเฟิงเอ๋อใครใครกันนะที่เป็นคนฆ่าลูกบอกได้เลยว่าข้านั้นจะล้างแค้นให้กับเจ้าและพาชิงเฉิงกลับมาที่นี่ให้ได้ ในฝั่งของเจ้าคุณเขากัดฟันและสาบานยานหวงเองเมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับพูดขึ้นในทันทีว่าตอนนี้นั้นหากความลับของเราได้ ถูกล่วงรู้โดยกองกำลังอื่นๆเกรงว่า มันจะทำให้เรานั้นทำงานยากแล้วเราควรที่จะจัดการไอ้จั่วฟานนั่นหรือไม่ เลมองในทันทีนะครับเจ้าขุนเขาตะคอกและพูดขึ้นในทันทีว่าตราบใดก็ตามที่ความลับนี้นั้นไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนยังไงซะมันก็ไม่มีปัญหาเราเรานั้นยังสามารถที่จะบอกว่า ในฝั่งของชิงเฉิงและลูกของข้านั้นเป็นคู่มั่น มันพอที่จะเบี่ยงประเด็นให้กับคนอื่นไม่สงสัยได้อย่างน้อยๆก็เถอะท้ายสุดแล้วการที่เราตามหาผู้ที่ลักพาตัวชิงเฉิงมันนั้นจะไม่เปิดเผยและแน่นอนเราจะเริ่มก่อนที่ มันนั้นจะได้เคลื่อนไหวหลังจากนี้เราจะตามชิงเฉิงกลับมาเพื่อที่จะเก็บนางไว้ที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้และไม่ให้ผู้ใดยุ่งเกี่ยวอีกยานหวงประงกศีรษะนะครับและพูดอีกครั้งงั้นเราควรที่จะทำแบบนี้ต่อไปใช่ไหมไม่เป็นไรตอนนี้นั้น ดูเหมือนว่าสาวกบุญภูเขาศักดิ์สิทธิ์ มันนั้นอาจจะเกิดความวุ่นวาย การที่เรานั้นจะดำเนินแผนการก่อนหน้านี้ต่อไปด้วยการส่งเหล่าผู้คนไปแทนที่จักรพรรดิทั้งแปดนั้นมันอาจจะสร้างความวุ่นวายก็เป็นได้ท้ายสุดแล้วตราบใดที่คนกลุ่มนี้ยังคงสามารถปิดปากเงียบอยู่ได้ข้านั้นจะปล่อยให้พวกมันรอไปก่อน หลังจากเจ้าขุนเขาปฏิเสธนะครับและเขาได้จ้องมองอย่างเหยียดหยามเนื่องจากการกระทำร่วมกันของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดลูกนั้นพูดตรงๆเลยว่าชายชรานั้นกังวลเหลือเกินว่านิมิตหมายเมื่อร้อยปีก่อนนั้นจะเป็นสัญญาณการกำเนิดของผู้ที่แข็งแกร่งพวกเขานั้นต่างก็กังวลนะครับและพวกเขารู้ดีว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดลูกเองจะต้องสั่นคลอนหากปรากฏของคนที่เป็นตำนานคนที่ไม่เคยมีผู้ใดทัดเทียมได้ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้พวกเขาที่รู้เช่นนั้นจึงอาจจะกระชับอำนาจและได้ทำการเตรียมตัวเพื่อที่จะ สั่งสมขุมกำลังของตัวเองอย่างต่อเนื่องและได้ทำการผูกขาดทรัพยากรการบ่มเพาะและได้ เพิ่มพูนในฝั่งของผู้แข็งแกร่งของตระกูลผู้แข็งแกร่งของภูเขาของตัวเองแม้แต่อัจฉริยะมากมายนะครับบัดนี้ เหมือนกับในฝั่งของในอดีตโบราณกาลจักรพรรดิทั้งสิบในสมัยโบราณเองพวกเขาก็ต้องการเลื่อนสู่ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเช่นนั้นแล้วในวันนี้พวกเขาเองก็จะต้องทำเช่นเดียวกัน การที่ใครก็ตามคิดจะต่อสู้กับในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์โดยที่พวกเขานั้นไม่มีนักบุญนักบุญที่ไม่มีทรัพยากรการฝึกฝน พวกพวกมันนั้นก็เป็นเป็นได้แค่ความฝันหยานหวงเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าขุนเขาก็พยักหน้าเล็กน้อยและเขาแอบคิดในใจและนางนั้นแอบคิดในใจนะครับนึกถึงคำพูดของเด็กชายจัวฟานก่อนหน้านี้จัวฟานของเราเคยพูดถึงเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว นางนั้นคิดในใจในทันทีว่าฮึดูเหมือนว่าไอ้หนูนั่นพูดถูกทั้งหมดจริงๆภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ต้องการที่จะผูกขาด ทรัพยากรการบ่มเพาะและผูกขาดระดับผู้แข็งแกร่งมากที่สุด โดยที่มันนั้นไม่คิดที่จะให้ผู้คนด้านล่างจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ผู้คนในแดนศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปนั้นมีอนาคตเลยอนิจจาในเวลาเดียวกันนะครับภาพตัดมาที่ในฝั่งของจัวฟานเขานั้นได้กลับมายังภูเขาเทียนโม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขามาถึงยังห้องโถงและแล้วก็ได้ประสบพบเจอกับยามชุดดำที่รออยู่ตรงนั้นอย่างใจจดใจจ่อจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามาหาจัวฟานและโค้งนับจากนั้นรายงานในทันทีว่าพ่อบ้านจัวในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว มีอะไรเกิดอะไรขึ้นพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่จัวฟานสงสัยนะครับพยักหน้าเล็กน้อย มองดูกันและกันนะครับทุกคนต่างก็กังวลกระวายจากนั้นชายคนหนึ่งก็ได้เดินไปข้างหน้าและโค้งคำนับเรียนพ่อบ้านจั่วบัดนี้นั้น การลุกการลุกรานและการต่อสู้ครั้งล่าสุดของจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีนั้น มันราบรื่นมากแต่ทว่า ในเวลาถัดมาสิ่งที่ทำให้ เปลวเพลิงของสงครามนั้นเปลี่ยนไปใช่แล้วจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีนั้นพวกเขาทั้งสองได้ออกมาอย่างสนามเบื้องหน้าด้วยตัวเอง ด้วยพลังของคนที่อยู่ในขั้นจักรพรรดิผู้ที่เป็นถึงหนึ่งในแปดจักรพรรดิ แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ถึงสองคนทำให้กองกำลังของเรานั้นไม่สามารถที่จะรับมือได้และมันยากลำบากเหลือเกินในตอนแรกนั้นเราคิดว่าจะไปขอความช่วยเหลือกับ ผู้ที่เป็น หนึ่งในแปดจักรพรรดิเราจะไปขอความช่วยเหลือจากท่านจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงทว่าอย่างไรก็ตามในเวลานี้นั้นท่านไม่อยากถูกรบกวนท่านนั้นกำลังฝึกฝนวิชาเรานั้นก็เลยทำอะไรไม่ถูกและยังคงปล่อยให้มันเป็นเช่นนี้ต่อไป แนวหน้าของเราได้รับบาดเจ็บหนักและไม่สามารถเอาชนะพลังศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิทั้งสององค์นี้ได้หืมงั้นเหรอจัวฟานเลิกคิ้วนะครับและยิ้มจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวข้านั้นจะไปพบกับจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงและบอกให้เขานั้นไปเข้าร่วมสงครามเพื่อจัดการกับมันทั้งสองทันทีที่สิ้นเสียงนะครับจัวฟานก็เดินมาที่สวนหลังบ้านพร้อมกับมายังห้องลับและในเวลาเขาและในเวลานี้จัวฟานก็พูดขึ้นในทันทีว่า โอ้องค์จักรพรรดิข้านั้นมีเรื่องที่จะรายงานท่านวูฟประตูหินหนานะครับถูกเปิดออกในทันทีจัวฟานเดินเข้ามาสิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้านั้น กลับเป็นสภาพของเจ้าเฉิงที่ใบหน้าสีดำและมีแต่จิตสังหารที่พุ่งพวยออกมาเขาจ้องมองมาที่จัวฟานนะครับในเวลานี้นั้นเจ้าเฉิงของเราดูเหมือนว่าสภาพของเขาไม่ใช่เจ้าเฉิงในอดีตอีกต่อไปเฮ้จัวฟานแล้วทรัพยากรการบ่มเพาะล่ะเครื่องเส้นของข้าอยู่ที่ไหนเจ้าส่งมาหรือยังจักรพรรดิปีศาจนะครับเจ้าเฉิงเขาพูดด้วยใบหน้าที่หิวกระหายด้วยรอยยิ้มนะครับจัวฟานหาได้สนใจไม่แหละพูดขึ้นในทันทีว่า เรียนท่านจักรพรรดิเนื่องจากตอนนี้นั้นมันเกิดปัญหาข้าเกรงว่าทรัพยากรการบ่มเพาะรวมไปถึงเครื่องเส้นของท่านนั้นจะไม่สามารถนำมาส่งได้อีกต่อไป เฮ้มันเกิดอะไรขึ้น จัวฟานของเราก็พูดขึ้นในทันทีว่าเมื่อเร็วๆนี้จักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีนั้นได้มายังทัพหน้าพวกเขาที่ออกมาต่อสู้ด้วยตัวเองนั้นทำให้เราไม่สามารถจับเฉลยศึกได้อีกต่อไปด้วยเสียงอันดังนะครับตูมเจ้าเฉิงตบโต๊ะหินของตัวเองอย่างรุนแรงมันทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากเขาพูดขึ้นในทันทีว่าน้อยแน่มันไม่มีเหตุผลไอ้สองตัวนี่มันมันคอยขัดขวางการกระทำของข้าอยู่เสมอคอยดูข้านั้นจะไปฉีกมันให้เป็นชิ้นๆและแล้วในเวลานี้นะครับ ดูเหมือนว่าเจ้าเฉิงนั้นก็จะ ตัดสินใจที่จะไปจัดการกับจักรพรรดินกอินทรีทั้งสองจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีในทัพหน้าด้วยตัวเองแล้วเอาละสิครับการต่อสู้นี้นั้นจะมีผล และ จะเป็นใครกันว่าและและจะเป็นใครกันนะครับที่ได้รับชัยชนะจะเป็นจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงหรือว่าจะเป็นสองจักรพรรดิอย่างจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิภูตผีนะครับหรือ เอาละครับจัวฟานเนี่ยมันวางแผนทุกอย่างแล้วนะครับอันนี้จากที่ดูคร่าวๆเนาะเพราะว่ามันไม่ได้สนใจอะไรเลย ก็ในเวลานี้ในฝั่งของเจ้าเฉิงเนี่ยมันก็น่าจะเก่งมากแล้วนะครับด้วยคัมภีร์ลับเก้าสมถะหรือว่าคัมภีร์ลับจิวโยที่จั่วฟานของเราได้มอบให้แต่ว่าสภาพของมันก็ไม่ต่างอะไรจากศพเดินได้นั่นแหละครับอีกไม่นานก็คงจะโดนธาตุไฟเข้าแทรกหรือไม่ก็ ไม่รู้ว่า จะ ตายก่อนนะครับเสียสติไปก่อนเราก็ต้องมาดูกัน โอเคครับจบไปแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเรื่องนี้จั่วฟานของเรามันวางแผนมาอย่างดีเลยนะครับตระกูลมังกรเอ่อไม่ใช่ตระกูลมังกรเจ้าขุนเขาของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกนะครับคิดว่าตอนนี้นั้นอาจจะเป็นในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกอื่นๆเนาะเพราะว่าหยานหวงนั้นก็เห็นชัดเลยว่านางไม่มี อารมณ์หรือว่าไม่มีความสงสัยต่อจั่วฟานเลยนะครับถึงแม้ว่าจั่วฟานเนี่ยมันจะเป็นก็จบไปแล้วนะครับกับ อี พี นี้อันนี้จะเป็นพูดคุยหลัง ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เนาะ ในตอนนี้ก็จั่วฟานมันก็ปั่นหัวของปั่นหัวเจ้าเฉิงได้สำเร็จนะครับ ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้แผนการและการเดินหมากของจั่วฟานเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจั่วฟานมันอยากให้ไอ้พวกนี้ฉะกันทำไมเนาะ ก็ในตอนหน้าเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับไอ้เจ้าเฉิงมันจะตายก่อนหรือว่าเสียสติก่อนที่จะฝึกวิชานี้สำเร็จเราต้องมาเอาใจช่วยเนาะ นั่นแหละครับจักรพรรดินกอินทรีจักรพรรดิผีเราไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสเห็นร่างอวตารโรกุระโรกุตระกายนะครับร่างศักดิ์สิทธิ์ของตาประทับจักรพรรดิของพวกเขาหรือเปล่าในตอนหน้าถ้าได้เห็นก็ดีเนาะเราจะได้เห็นว่าเอ้ยแต่ละคนมีพลังยังไงเพราะว่าตัวละครในส่วนของแปดจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจริงๆข้อปูมาอย่างดิบดีเลยนะครับน่าเสียดายที่ได้หยิบจับมาใช้น้อยไป หน่อย ในตอนหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าเฉิงของเรามันจะสามารถต่อสู้หนึ่งต่อสองไหวหรือเปล่าหรืออาจจะ ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอีกตอนสองตอนก็น่าจะได้ต่อสู้กันละมั้ง อืมไหนตอนนี้มีอะไรให้พูดถึงอีกบ้าง เจ้าตำหนักตันเจีย ก็ไอ้เจ้าตำหนักตันเจียนะครับมันเนี่ยมันก็ปัดปัดตกพี่จั่วของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงแม้ว่าจั่วฟานของเราเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยเป็นคนที่มาขู่แบล็กเมลเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์หลังจากจั่วฟานจากไปก็เกิดปัญหาแล้วจั่วฟานเนี่ยกลับถูกปัดตกไปเพราะเหตุผลเดียวครับก็คือจั่วฟานมันอ่อนแอ ซึ่งทำให้ไอ้พวกนี้ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝีมือทั้งหมดเรื่องที่เกิดขึ้นก็จั่วฟานพี่จั่วของเรานั่นแหละครับที่จัดการเมิ่งเสี่ยวเฟิงลงก็นั่นแหละครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากที่คอยสนับสนุนคอย support เสมอมาและก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดสติกเกอร์กดไลค์รวมไปถึงช่วยกันคอมเมนต์นะครับ มันเปิดกันมันเปิดการมองเห็นได้เป็นอย่างมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ